ต่อมาคนที่เกิดวันพุธนะคะ
ค่ะวันพุธตอนนี้ก็มีพี่อะนะคะ
มีเยอะไหมคะ
มีพี่อะด้วย แล้วก็มีน้องอัมพรปกป้องนะคะ
ค่ะ
ส่วนคุณฝนบอกว่าวันอาทิตย์นะคะ และส่วนน้องฝนเองวันจันทร์
อ่า
ผ่านไปแล้วเมื่อกี้สักครู่เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาพูดอีกนิดนึงกันละกันนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยค่ะที่วันพุธนะคะ
วันพุธนะคะ
ค่ะ
วันพุธค่ะ การงานการเงินความรัก โอ้โห นี่ดูมาวันพุธปังมากนะคะ การงานได้หัวใจเปิดอย่างนี้นั่นหมายถึงค่ะ
โอ้
ดวงการงานของคุณเปิดมาก ใครทำธุรกิจต่างประเทศ ใครทำธุรกิจออนไลน์ คุณจะได้ออเดอร์ปังๆค่ะ
อืม
การเงินค่ะ บุญกุศลหนุนนำนะคะ จะทำให้เงินเพิกพูน เนื่องจากมันรวมกับงานที่ได้ ส่วนความรักถ้าตอนนี้กำลังคิดจะแยกทางกับใคร ตั้งสติดีๆ แล้วค่อยออกไปหรือกลับมาอยู่ด้วยความสุข แล้วก็คุยเจรจากันนะคะ วิธีเสริมดวงง่ายมากๆเลยค่ะ อะไรก็ตามวัดไหนสถานที่ไหนนะคะ ที่ท่อน้ำเขาแตกพี่แหม่ม
ค่ะ ทำไมล่ะคะ
<laughs> จะหาที่ไหนอะ
นั่นน่ะสิคะ
ท่อน้ำแตกหรือบริจาคน้ำหรือถวายน้ำหรือแม้แต่หลังคารั่ว
อืม ค่ะ
เพราะหลังคารั่วนั่นหมายถึงน้ำจะหยดลงมา
อืม
ให้อธิษฐานค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขอให้บุญกุศลนี้อุดรูรั่วที่จะทำให้เราผิดหวังค่ะ
ค่ะ นะคะ ต้อง ต้องไปหาให้ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีน้ำรั่วไปทำให้รั่วได้ไหมเนี่ยแก้
<laughs> ไม่ได้พี
แก้เคล็ดไม่ได้
่
ต้อง ต้องเอาแบบว่าธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะคะ
ไม่ได้ไม่ได้ใช่ค่ะ
อืม